สวัสดีค่ะพ่อเซียนกลางดง
สวัสดีครับ คุณแหม่มพาโชค แล้วก็
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ
จ้า
เพิ่นว่าพ่อเซียนบอกคอยว่าซั่น
โอ้
พ่อเซียนก็สิตะโกนเล็กน้อยเนาะ
อืมพ่อเซียน
อืม
เอฟ ซี เพิ่นว่าพ่อเซียนเว้าคอย
บอกคอยแท้ว่าซั่นโอ้
ค่ะ
พายกระซิบเนาะพ่อเซียนว่า
<laughs>
เอาพ่อเซียนสิเว้าดังๆขึ้นดอก เอฟ ซี สิได้ยินเนาะ
ค่ะมื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบสองแล้วพ่อเซียนว่าจะขอแนวทางตัวเลขหวยรัฐบาลไทยงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกหกนะพ่อเซียน
เอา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 หวยไทยก่อนเนาะ
ค่ะ ขอหวยไทยก่อน
ครับผม
ค่ะวันนี้สำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนี่ เอ่อ เหลือเวลาบ่ สี่ห้ามื้อเนาะพ่อเซียนเนาะ
ครับพ่อเซียนก็สิให้เที่ยเดียวเลยเด้อบ่มีโค้งสุดท้ายก็คือ
โอ้
ให้เที่ยเดียวอะ two in one เลย
โอ้ให้ทีเดียวก็คือจบโลดบ่สิบ่มีโค้งสุดท้ายแล้ว
ครับ บ่บ่อ่ะเที่ยเดียวเลย
อืม
ครับผม
ค่ะ
เลขพ่อเซียนก็บ่มีหลายดอกมีสองชุดชุดหนึ่งก็เป็นเลขคำนวณ
ค่ะ
อีกชุดหนึ่งก็ เป็นเลขฝันครับ
ค่ะ
แต่ฝันที่เป็นจริงก็สิใครแน่เนาะ
อืม ค่ะ
ก็เม็ดเดียวฝันได้เม็ดเดียว
ค่ะ
ครับผม ฝันสดๆร้อนๆเมื่อคืนนี่ล่ะ
อ
ครับผมื
ม
ส่วนเลขคำนวณเนี่ยคำนวณไว้หลายมื้อแล้ว
อ๋อค่ะ
ครับ
ซึ่ง เอฟ ซี เพิ่นก็เรียกร้องมาว่าทางช่องแหม่มพาโชคบ่มีหวยรัฐบาลไทยของพ่อเซียนกลางดงบ่เนาะงวดนี้ว่าซั่น
ลองเบิ่งมันสิ
ค่ะ
แม่นคือน้อยลาวเฮาบ่เนาะ
แม่นคือเก่าล่ะพ่อเซียน
ครับผม
ค่ะ
ก็เอาไปเป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ
พ่อเซียนว่า
ไปพิจารณาหยิบจับลอตเตอรี่
ครับผมลองเบิ่งเนาะมันก็วันที่สิบสองแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็บ่หลายดอก
ค่ะ
ก็ฝันร้อนๆล่ะเมื่อคืนนี่ล่ะ ฝันบาง
อืม
ก่อนสิแจ้งนี่ล่ะครับคุณแม่พระโชค
ค่ะ
ฝันคล้ายๆว่า มีคนมาบอกว่า โอ้ยเลขออกเขาเรียกว่าซั่นเลขล่างออกเขาเรียกว่าซั่น คุยกันเนาะพ่อเซียนก็เงี่ยหูฟังอยู่
ค่ะ
ถือบ่ล่ะว่าซั่นพากันถือบ่ว่าซั่นเลขล่างออกเขาเรียกว่าซั่น
ค่ะ
ศูนย์สองว่าซั่น
อืม
ครับ โอ้พ่อเซียนก็ซื้อไว้เนาะพ่อเซียนในฝันว่า
ค่ะ
โอ้ถืออยู่ตัวนี้บ่พอได้กินอยู่ดอกว่าเอ้าออกมาก็ดีใจว่าตื่นเลย
อืม
ตื่นตื่นขึ้นมาโอ้ความฝันตัวนี้พ่อเซียนก็ ลองเบิ่งเนาะ
ค่ะ
ฝันที่เป็นจริงก็ได้พ่อเซียนก็บ่รู้เนาะ
อืมค่ะ
ศูนย์สองเม็ดเดียวครับ
โอ้
มันสองตัวมันอาจพ่อเซียนว่าน่าจะมาทางล่างนะครับ
ค่ะ
แต่เฮาก็กันบนไว้นำเนาะ
ค่ะ อืมศูนย์สองเม็ดเดียว
แต่ว่า ครับผมเม็ดเดียว
ค่ะ
ฝัน เมื่อคืนนี่ล่ะสดๆร้อนๆ
อืม บัดนี้ บัดนี้ฝันนี่พ่อเซียนนี่ฝันนี่ ไปในงานบ่หรือว่าอยู่จั่งใด
คล้ายๆว่า ละเมอนอนอยู่นะครับมีคนคุยกัน้
โอ
คุยกันเฮาได้ยินจังซี่นะ
ค่ะ
คุยกันว่า เลขออกได้เลขล่างออกแล้วว่าซั่นงวดนี้ล่ะวันที่สิบเจ็ดนี่ล่ะว่าซั่นคุยกันืตัวใดล่ะว่าศูนย์สองว่าซั่น
อ ม โอ
นั่นล่ะพ่อ้เซียนโอ้ติดตื่นกันโอ้ฝันตัวนี้
ค่ะ
เฮาก็บ่รู้เนาะ
ค่ะ
ว่าสิเป็นจริงหรือ นั่นนะ
ค่ะ
เพิ่นมาบอกก็สิ เราก็บ่รู้เนาะแต่เม็ดเดียวครับ
ค่ะ บัดนี้ผู้ผู้ที่มาบอกนี่เห็นหน้าเห็นตาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอยู่บ่
ก็เคลิ้มๆเป็นผู้หญิงครับ
อืม
ผู้หญิงคุยกัน
ค่ะ
แต่ว่าบ่รู้ว่าเป็นผู้ใดแค่ละ
อ๋อค่ะ
คล้ายๆว่าเราเครื่องหลับเครื่องตื่นนะ
ค่ะ
ก่อนที่แจ้งนี่ล่ะพอดีก็เลยตื่นเลย
ห่วย
เซียนว่ามันก่อนที่แจ้ง
เพราะ อืมแต่เก่าแต่เก่าความฝันถ้าฝันขอนสิแจ้งนี่
ครับ
ตามตำราเพิ่นว่ามันแม่นเด้พ่อเซียนฝันขอนสิแจ้งนี่
นั่นล่ะพ่อเซียนก็เลยตื่นเลย
ค่ะ
เลยนึ่งข้าวต่อเลย
โอ้ ค่ะ
ครับก็บ่รู้ว่าสิแม่นบ่แม่นเนาะก็ลองเบิ่งเนาะ
ค่ะ
เป็นแนวทางเม็ดเดียวแต่ว่าศูนย์สองพอเขียนที่ว่ามันน่าสิเป็นเลขล่างนะ
ค่ะ
เพราะมันสองตัวเด้
อ๋อค่ะ
ครับ พ่อเซียนว่าก็เน้นไปที่ล่างแต่ว่าก็กันบนไว้นำเนาะ
ค่ะ
ครับผม เม็ดเดียวเลยฝันก็บ่รู้ว่าสิแม่นบ่แม่นเนาะถ้าเป็นของเฮามันก็สิแม่น
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ก็ลองเบิ่งเป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ
ครับครับเลขคำนวณครับ
อ๋อ มีเลขคำนวณนำ
ครับเลขคำนวณนำ
อ๋อเอาเอาสำหรับเลขฝันนี่คู่เดียว แขนแขนก็คือศูนย์สองศูนย์สองตัวเดียว
ครับตัวเดียวเขียนๆ ครับผมแต่ว่าเน้นไปทางล่างนะพ่อเซียน
อืมศูนย์สองนี่เน้นล่าง
เพราะว่าเพราะว่าเขาวางซั่นเดะมีสองตัวมันก็สิ
ค่ะ
มันก็สิไปทางล่างตัว
อืมศูนย์สองเน้นล่าง
ครับ ครับผม
ค่ะ
ครับ
ศูนย์สองเน้นล่าง
เม็ด ครับ เม็ดเดียว
ค่ะ
แต่ว่าเราก็กันบนไว้นำเนาะเลขเนาะมันก็มีบนมีล่างเนาะมันเขาก็บ่รู้คือกัน
ค่ะ ค่ะ
บางเทื่อมันออกมาบนก็สิเสียดายเด้อพ่อเซียนคือไปบอกซื้อตารางว่าซั่น
ค่ะ
เออมันออกบนเราก็บ่รู้เนาะแต่ว่าพ่อเซียนว่ามันสองตัวมันสิเน้นไปทางล่างหลายกว่านะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เอฟ ซี ท่านใดลงทุนก็อืมเอาบนล่างไว้ล่ะเพื่อความมั่นใจเนาะ
ครับผมแต่ว่าก็ ครับผมแต่ว่าก็เน้นล่าง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่เน้นล่าง
เน้นไปที่ล่าง แต่ว่าก็กันบนไปนำ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเลขมันก็มีบนมีล่างเนาะ
ค่ะ
มันสิเสียดายนะเอิ้นซื้อถูกแต่บ่ได้เงินก็มีหลายบางเทื่อ
ค่ะ
<laughs> พ่อเซียนก็เป็นห่วงเนาะย้านเอฟ
ค่ะ
ซี บ่ขึ้นบนนำ
ค่ะ
ครับผมกับอีกเป็นเลขคำนวณของพ่อเซียนครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับผมลองเบิ่งเพราะว่าพ่อเซียนถนัดทางคำนวณนะ
ค่ะ
ครับคำนวณได้เรียบร้อยแต่หลายมื้อแล้วล่ะแต่ว่าพอดีก็มาฝันได้ศูนย์สองเอาเลขเลขคำนวณของพ่อเซียนก็สามตัว
ค่ะ ค่ะ
ห้าเจ็ดสี่ครับ
เลขคำนวณบ่คะเนี่ย
ครับผมนี่เลขคำนวณ
ห้าเจ็ดสี่
ครับผมพ่อเซียนก็ให้เม็ดเดียวก็คือเน้นไปที่บนแต่ว่าก็กันล่างไว้นำ
ค่ะ อันนี้ อันนี้บนเนาะค่ะ
ครับผมไปเน้นบนครับศูนย์สองนี่เน้นล่างครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็เล่นล่างได้แต่แห่งเน้นบน
ครับผม
ค่ะ
ก็คือชัดเจนว่าเราเน้นบนไว้ถ้าเราก็กันล่างไว้นำ
ค่ะ
ครับผมก็ก็เลขพ่อเซียนก็มีสองชุดนี่แหละครับมีเท่านี้แหละครับ
อืม มีหวยคำนวณชุดหนึ่งแล้วก็หวยฝันชุดหนึ่ง
ครับ หวยฝันชุดหนึ่งครับผม
อืม เอาเอา
แต่ว่าก็แต่ฝันนี่มันเป็นสองตัวพ่อเซียนว่ามันน่าสิ เปอร์เซ็นต์มาล่างหลายกว่านะ
ค่ะ
ครับ การสามตัวคำนวณเนี่ยก็สิไปทางบนครับ
ค่ะ
ครับผมเฮาก็ซื้อบนล่างได้จังซี่นะ
ค่ะ
บ่ได้กำหนดแล้วแต่ เอฟ ซี สิพิจารณาครับ
อืม
ครับผม มากะจัด ครับเปอร์เซ็นต์ก็ให้เป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ
มันก็เคยบอกอยู่มัน งวดหนึ่งก็ออกบอกห้าแปดมันว่าเว้นวันหนึ่งแล้วงวดหลังก็มาออกเลย
ค่ะ
ครับ มันก็บ่แน่นอนเนาะเลขเนาะคือว่าล่ะ
ค่ะ
มันก็เป็นไปได้หมด
ค่ะ แต่ว่าเลขคำนวณของพ่อเซียนนี่ห้าเจ็ดสี่นี่หมุนเล่นก็ได้ห้าเจ็ดได้สี่เจ็ด
ครับก็แล้วแต่
ได้ห้าสี่
แล้วแต่ เอฟ ซี สิพิจารณาเบิ่งครับ
ค่ะ ค่ะเอฟ ซี คันเพิ่นอยากตัดเล่นหมุนเล่นสินะ
ครับก็แล้วแต่เพิ่นครับให้เพิ่นหมุนเอาครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเอฟ
เอ้า
ซี เฮาก็เก่งอยู่ครับ
ค่ะ
ครับ พอบอกทางเลขน้อยลาวไปเซียน
ค่ะ
การดงให้ไปเพิ่นก็ซื้อเป็นเนาะเพิ่นก็ตัดเล่นอยู่
ค่ะ F
เอฟ ซีเก่งอยู่
เอฟ ซี ทางช่องค่ะ เอฟ ซี ทางช่องนี้ปองอยู่หรอกค่ะ มีแต่ผู้ปองปองอยู่
เก่งอยู่ครับ ครับผม
ค่ะ เอ้าก็มีอย่างละคู่เนาะคำนวณคู่หนึ่งฝันคู่หนึ่งแขนแขนพอเซียน
ก็ ครับผม ครับผม
สำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยสิบเจ็ดมกราคมหกหก
ครับไป หยิบ หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ก็บ่เลขบ่ดังดอกสิได้อยู่ดอกสิเหลือไว้เฮาอยู่ดอก
เอา ค่ะ
ถ้าไปถือเลขดังเพิ่นมันก็จะยากคือว่าเนาะ
ค่ะ เอา
หาหยิบจับแล้วผม
ขอบคุณพ่อเซียนหลายๆสำหรับหวยรัฐบาลไทยมื้อนี้พ่อเซียน
ครับผม ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยพ่อเซียนกลางดงมื้อนี้เนาะค่ะเนาะพ่อเซียนเพิ่นคำนวณมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะเพิ่นให้มาสามตัวห้าเจ็ดสี่เม็ดเดียวค่ะสำหรับหวยคำนวณเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะซึ่งล่างนี่ศูนย์สองเพิ่นฝันว่าซั่นพี่น้องฝันว่าคนมา ฮ้องบอกคือเพิ่นเว้าในฝันล่ะว่าเลขออกแล้วเด้อศูนย์สองว่าซั่น ค่ะเพิ่นฝันขอนสิแจ้งพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังถ้า เห็นคลิปนี้แล้วถ้าชื่นชอบกับพิจารณาลองเบิ่งเนาะหยิบจับลอตเตอรี่พิจารณาลองเบิ่งพี่น้องค่ะแนวทางตัวเลขของพ่อเซียนกะ มีสองคู่เท่านั้นเนาะ ส่วน เลขห้าเจ็ดสี่นี่พอเพิ่นให้เน้นบนแต่ว่าก็ซื้อล่างได้เด้อพี่น้องเด้อค่ะ ส่วนศูนย์สองเป็นเลขความฝันของพ่อเซียนพ่อเซียนว่าว่าเพิ่นบอกสองตัวนะจะเป็นล่างเพิ่นเลยเน้นล่างพี่น้องแต่ว่าก็ซื้อบนได้ค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็จวดจาดพี่น้องค่ะสำหรับ เลขคำนวณเลขฝันบ่หลายคู่พี่น้องค่ะ ชื่นชอบก็ ลงทุนหยิบจับลองเบิงไว้พี่น้องค่ะ ซึ่งแนวทางตัวเลขของพ่อเซียนกลางดงเพิ่นมีความแม่นยำในเลขคำนวณเพิ่นคำนวณฮานอยลาวเนาะ สำหรับ เอฟ ซี ที่ตามพ่อเซียนอยู่กะ สิฮู้จักฉายาพ่อเซียนเพิ่นอยู่ดอกพี่น้องค่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้ทางช่องกาขออวยพรให้ เอฟ ซี ท่านใดลงทุนสำหรับหวยรัฐบาลไทยขอให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องเด้อค่ะ ให้ แตกฮอตสามโตโป่งปังแตกบนล่างก็แห่งดีพี่น้องค่ะค่ะ คลิปนี้ทางช่องแหม่มพาโชคขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้องค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ